สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เมื่อคืนนี้พักที่นี่นะครับ ยโสธรอายาลารีสอร์ท บรรยากาศดีครับร่มรื่นมากครับมีแต่ต้นไม้ใหญ่นะครับ ห้องพักก็สะอาดสะอ้านนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ นี่ครับ รีสอร์ทใหญ่เลยครับต้นไม้ใหญ่เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆดูที่ครับโอ้โห ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะได้นะครับนี่ อายาลารีสอร์ท ที่ยโสธร บ้านดูทุ่ง บรรยากาศสวยงามมากนะครับ น่าพักผ่อนเงียบสงบนะครับ ผู้คนก็ไม่เยอะนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยมากเลยนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะฝากกันนะครับ ที่ลืมถ่าย ห้องให้ดูนะครับเอาดูข้างนอกแล้วกันครับ ตอนนี้ออกมาแล้วครับ นี่ครับ เมื่อคืนเรานอนนี่นะครับสองห้องครับจองนี่ครับ ลึกเลยครับบรรยากาศเยอะได้ที่หลาย น่าจะเป็นห้าหกสิบไร่นะครับนี่ครับ บรรยากาศสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวถ่ายห้องนอนให้ดูนะครับ ห้องนอนเป็นยังไงครับนี่ครับ นี่ครับ สะอาดสะอ้านมากเลยครับ น่านอนครับ มีทีวีมีตู้เย็นให้นะครับ สะดวกสบายนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะได้นะครับนี่ เยอะแยะหมดครับ โอ้ย สวยงามจริงๆเลยนะครับ ตื่นเช้ามาได้รับอากาศอย่างนี้ก็สดชื่นนะครับ ที่จอดรถก็ดีนะครับนี่ครับ จอดรถตรงนี้เลย ข้างหลังก็เป็น ต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับ ตรงนั้นก็เป็นห้องพักหมดนะครับ เป็นรีสอร์ท สวัสดีครับเช้านี้ที่ยโสธรนะครับสวัสดีครับทุกๆคน